สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายณีชนบทนะจ๊ะ มื้อนี้มาทำหยังเนาะ ทำผมเสร็จแล้วนี่ผมเสร็จแล้วจะมาหยังเนาะมื้อนี้เสริมสวยเจ้าของนะคะ มื้อนี้จะมาทาเล็บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมก็เริ่มสีขาวอีกแล้วโอ้ยคนวัยห้าสิบสามจะเข้าห้าสิบสี่แล้วโอ้ยมันคือไวแต่เนาะพี่น้องเนาะ เสียงรถดังๆนะ ทีนี้จะมาทาเล็บเด้อค่ะเปลี่ยน สีเล็บสักหน่อยหนึ่งอืม มาเสริมมาแต่งสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮาปล่อยบ่ได้เด้อย่าปล่อยตู่บ่ได้เด้อืม ทำงานก็จริงแต่เฮาทาเล็บบ่เป็นหยังนะคะพี่น้องอืม ได้หมดแม่นบ่อืม ต้องมาเสริมมาแต่งเจ้าของสักหน่อยหนึ่ง <laughs> แม่นบ่ จะปล่อยให้เจ้าของว่างเปล่าใช่ไหมคะเออ เราต้องเสริมต้องแต่งมั่ง เราทำแล้วเราก็ทำงานคือเก่าแม่นบ่พี่น้อง คนคือเก่าก็คือเก่าล่ะพี่น้องแม่นบ่ อืม ทาเล็บเด้อค่ะพี่น้องเราต้องทาสีขาวก่อนเด้อกันเล็บเหลืองนะคะพี่น้อง นี่นี่จะทาแบบนี้แหละทุกครั้งเล็บสีไม่เหลืองนะคะ ตอนนี้ก็ยังบ่ใส่แว่นดอกเดี๋ยวทาเล็บสีเข้มก็จะใส่แว่นอยู่ มันจะมองบ่ค่อยจะเห็นเท่าใด <laughs> เอ้ย สาวซ้ำน้อยเนาะธรรมดา สาวซ้ำน้อย ผู้สาวซ้ำน้อยก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ความสุขยายนี้มือมือหนึ่ง ทำงานตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเราต้องทาสีขาวก่อนเด้อค่ะ สีขาวแบบมันจะเป็นมุกๆหน่อยเด้อเป็นใน จะเป็นเงาเงาหน่อยอ่ะมันจะเกาะเล็บดีค่ะพี่น้อง แต่ทาทนนะคะ จะเป็นมุกๆนะคะสีขาวแบบเป็นมุกๆอ่ะเออ ที่มันจะมีสะเก็ดสะเก็ดหน่อยนึงเด้อมันจะทาเล็บแล้วมันจะทนนะคะพี่น้องอืม ทีนี้ทาสี ลงนะคะสีชมพูเข้มนะคะ ที่นี่นะคะพี่น้องจ๋า ต้องใส่แว่นตานะคะทาสีเข้ม <laughs> บ่พ้นแว่นตานะคะพี่น้องแวบนั่นแน่ในนี้ ในนี้สวมวิญญาณใส่แว่นเด้อ <laughs> เอ้ยคักว่ะ โอ้ก็ปิดแน่นเลยเนาะไม่ใหญ่เนี่ยเอา เอาเอาเอา ปิดแน่นโพด <laughs> ทาเล็บสักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋าให้มันสวยงามเนาะอืม เราก็ต้องตกแต่งบ้างนะคะทำงานกะสร้างบ่เป็นหยัง ขอได้ได้ว่าทาเล็บนั่นบ่พี่น้องอืม มันมันก็ดีนะทาเล็บมันก็ดีคือกันมันก็ช่วยได้อยู่เด้เล็บเนี่ยอืมให้มัน